สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนพ่อค้าไก่สุดเฮงถูกรางวัลที่1รับ6ล้านวันที่2กุมภาพันธ์65ที่วัดเขากรวดตำบลเกาะพลับพลาอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีหลังทราบข่าวว่านายอังคารกิรศัพท์อายุ36ปีเป็นพ่อค้าขายไก่ชาวตำบลหินกองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีคือผู้สุดเฮงถูกรางวัลที่1ประจำวันที่1กุมภาพันธ์65หมายเลข944308จำนวน1ใบเดินทางนำดอกกุหลาบแดง100ดอกพร้อมของไหว้มาไหว้บูชาและแก้บนท้าวเวสสุวรรณนายอังคารเปิดเผยว่าก่อนที่ตนจะถูกรางวัลที่1เพียง2วันทางเจ้าอาวาสวัดเขากรวดได้นำท้าวเวสสุวรรณของวัดเขากรวดองค์สำหรับให้ญาติโยมบูชาขนาดความสูง12นิ้วมาให้บูชาถึงที่บ้านตนจึงอธิษฐานจิตขอให้ท้าวเวสสุวรรณและพี่ไข่แห่งวัดเขากรวดให้ลอตเตอรี่เลข08ที่ตนได้ซื้อมาจากหน้าวัดและตลาดดำเนินสะดวกทั้งหมด12ใบถูกรางวัลใหญ่จนช่วงเช้าก่อนประกาศผลรางวัลภรรยาของตนจึงเดินทางไปกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณและพี่ไข่พี่จุกและน้องจันที่มาถึงที่วัดเพื่อให้ตนถูกรางวัลใหญ่อีกครั้งเนื่องจากพ่อภรรยาและพ่อตาของตนฝันว่ามีรถป้ายแดงและเงินสดมากองหน้าบ้านของตนและในฝันมีคนตัวใหญ่มาบอกให้ตนและภรรยามากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณและพี่ไข่แล้วรถป้ายแดงกับเงินทั้งหมดจะเป็นของตนกับภรรยากระทั่งมีการประกาศผลรางวัลที่1คือเลข944308ทำให้ตนและภรรยาคิดว่าต้องถูกรางวัลใดรางวัลหนึ่งแต่ไม่คิดว่าจะถูกรางวัลที่1จนเมื่อตรวจดูอย่างละเอียดกลับพบว่าถูกรางวัลที่1จริงๆตนและภรรยารู้สึกดีใจและประหลาดใจมากเนื่องจากเพิ่งบูชาท้าวเวสสุวรรณได้เพียง3วันเท่านั้นตนก็ถูกรางวัลที่1ส่วนเงินที่ตนถูกรางวัลจะนำไปทำบุญให้วัดใช้หนี้อีกส่วนหนึ่งจะเก็บเป็นทุนการศึกษาให้ลูกสาวและขยายธุรกิจต่อไปซึ่งหลังจากนี้ตนและครอบครัวก็จะใช้ชีวิตทำมาหากินตามปกติเพราะเงินที่ได้มาก็ต้องมีวันหมดถ้าเราไม่ทำให้มันงอกเงยขึ้นมาอย่างไรก็ตามขอแสดงความยินดีกับผู้ถูกรางวัลที่1ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ